สวัสดีครับ ดูโจทย์นี้นะครับ ผลการสอบคณิตศาสตร์ ห้า ครั้งของ สอง คนมานะมานี มีคะแนนดังนี้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการให้คะแนนเฉลี่ยของ สอง คนเป็น สิบสาม ในครั้งที่ หก นะครับ ต้องให้ได้คนละกี่คะแนน ก็หาเวลาจะหาค่าเฉลี่ยนะครับ หาค่าเฉลี่ยของอันนี้ของมานะก็จะเป็น x bar ของมานะ ก็ได้มาจากคะแนนรวมกันนะครับ sigma x เนี่ยทุกตัวรวมกัน หก ครั้งนะครับ หารด้วยจำนวนครั้งก็คือ หก นะครับ ตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่แล้วก็คือ สิบสอง บวก สิบ บวก สิบสี่ บวก สิบห้า บวก สิบสาม เนี่ย แล้วก็บวกครั้งที่ หก ซึ่งเราไม่รู้ เราก็ให้เป็นตัวแปรนะครับ ให้เป็น x ก็ได้ครับ ลองเขียนดูก็ สิบสอง บวก สิบ บวก สิบสี่ บวก สิบห้า บวก สิบสาม แล้วก็บวก x หารด้วย หก เนี่ย ต้องให้ได้เท่ากับเฉลี่ยคะแนนเฉลี่ย หก ครั้งคือ สิบสาม ต้องให้ได้ สิบสาม แล้วแก้สมการนี้ออกมานะครับ สมการนี้ นี้ออกมา สมการนี้ก็ได้ว่า สิบสอง บวก สิบ ยี่สิบสอง สามสิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก บวกอีก ห้า ห้าสิบหก หกสิบเอ็ด หกสิบสี่ ก็ได้ หกสิบสี่ บวก x หารด้วย หก เท่ากับ สิบสาม ออกไปคูณก็เป็น สามสิบแปด สิบแปด จุดหนึ่ง หก หนึ่ง หก เป็น เจ็ด หกสิบสี่ บวก x x x ก็เท่ากับ เจ็ดสิบแปด ลบ หกสิบสี่ เพราะฉะนั้น x ก็คือ สี่สิบสี่ ก็จะได้ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยต้องเท่ากับ สิบสี่ นะครับ ก็ได้มาแล้วว่าครั้งที่ ครั้งที่ หก ของมานะต้องเป็น สิบสี่ ดูครั้งที่ หก ของมานีนะครับ ก็ใช้วิธีวิธีการเดียวกัน สิบสี่ x bar เนี่ยเท่ากับ สิบสี่ บวก สิบสาม บวก สิบสี่ บวก สิบสาม บวก สิบสอง แล้วก็บวก x ทั้งหมดหารด้วย หก x bar ที่เราต้องการก็คือ สิบสาม นะครับ ก็แทนเข้าไป สิบสาม เท่ากับ นี่ก็เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด หกสิบเอ็ด หกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบหกบวก x หารด้วยหก หกไปคูณก็เป็น เหมือนกันเจ็ดสิบแปด เท่ากับหกสิบหกลบบวก x เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับเจ็ดสิบแปดลบหกสิบหก ก็ได้สิบสอง นะครับ x เพราะฉะนั้นครั้งที่หกของมานีก็เป็นสิบสองนะครับ ถามว่า มานะและมานีจะต้องสอบได้คนละกี่คะแนนก็ตามนี้มานะต้องได้สิบสี่มานีต้องได้สิบสอง และใครต้องทำคะแนนครั้งที่หกให้มากกว่า และมากกว่าเท่าไหร่ อันนี้ไม่เก็ต ก็ถ้าถามว่าใครทำคะแนนมากกว่าก็มานะมากกว่านะครับมากกว่าสองคะแนน โอเคตามนี้นะครับ สวัสดีครับ